ครับก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะณขณะนี้นะครับผมเองก็มาลงพื้นที่นะฮะ ตรวจเยี่ยมแปลงนะครับของเกษตรกรนะฮะ ที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าซอยป่าไผ่นะฮะ ปลูกโกโก้นะครับของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะฮะเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะฮะ ก็ในพื้นที่สวนแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะดูให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะว่า ตอนนี้เริ่มติดลูกเยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้ก่อนนะฮะ เราจะเห็นว่าในการติดลูกโกโก้นะครับพร้อมกับดอกนะฮะเต็มต้นเลย โกโก้นี้นะฮะจะออกตามกิ่งก้านสาขานะครับ นะฮะเขาออกตามกิ่งเลยนะครับอันนี้อายุได้ประมาณประมาณเท่าไหร่ละนบ ปีปีกี่เดือนละ นบนบอายุประมาณกี่ปีละปี อ่าพื้นที่ไร่แห่งนี้นะฮะอายุต้นนะครับประมาณหนึ่งปีกับสี่เดือนนะครับโอ้สมบูรณ์มากเลยดูลำต้นเบิ่มเลย นะเดี๋ยวผมแพนให้ดู เดี๋ยวผมพาไปดูที่ลูกเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ นะเดี๋ยวเราให้ดูลูกกันนะครับ นะฮะที่เราเห็นนะครับอันนี้อันนี้ลูกเขาเริ่มเติบโตขึ้นนี่ขนาดกลางนะฮะ ขนาดกลางนะครับหนึ่งปีสี่เดือนนะฮะ กับเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้นะฮะแกชื่อนบนะครับแกดูแลดีมากเลยนะครับเดิมทีพื้นที่ตรงนี้เขาจะปลูกมะลินะฮะ ปลูกสวนมะลิแล้วก็ใช้โกโก้ปลูกแซมนะครับ แต่ตอนนี้โกโก้เราเริ่มสมบูรณ์แล้วนะฮะที่ทุกท่านได้ชมอยู่นะครับ ดูฮะลูกเบิ่มเลยครับนะฮะลูกใหญ่แล้วนะฮะ จากนี้ไปคาดว่าประมาณ สี่ห้า เดือนนะฮะก็ น่าจะเริ่มสุกเหลืองน่าจะเก็บได้แล้วนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่แล้ว อ่า ผมเองก็ ไปถ่ายทำที่บ้านปางขนุนอำเภอเมืองกำแพงเพชรแล้วก็รับซื้อลูกแล้วนะฮะ แต่นี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับดูนะฮะออกออกตามต้นนะครับตามลำต้นนะครับ นะอันนี้คือโกโก้นะฮะ อดทนกับเขาสักนิดนึงนะครับประมาณปีครึ่งถึงสองปีเราก็จะเก็บลูกขายกันได้แล้วนะฮะเป็นกิโลละนะครับ นี่ถือว่าสมบูรณ์สุดยอดนะฮะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะในการปลูกโกโก้นะฮะ ทุกท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูลูกใหญ่ๆนะฮะลูกใหญ่ๆเลยนะครับแต่ละต้นละต้นนะครับ อยู่ที่การดูแลใจใส่นะฮะแกวางระบบน้ำนะฮะเราจะเห็นท่อน้ำนะครับ นะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญ การดูแลแกใช้ พวกกลุ่มหญ้านะฮะคุมกกต้นนะครับ เรามาดูนะฮะโอ้โหดูลูกนี้ใหญ่มากเลยนะฮะ นะครับที่เรารับชมอยู่ตอนนี้นะฮะนี่ลูกใหญ่จริงๆครับ สมบูรณ์นะฮะหนึ่งปีสี่เดือนนะครับจากนี้ไปอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าก็จะสุกเหลืองเก็บลูกนะครับ
บางต้นต้นใหญ่ๆ
นะครับอ่า แล้วก็เชิญชวนนะฮะพี่น้องเกษตรกรทุกท่านหรือผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะ ก็สนใจนะครับหันมาปลูกโกโก้นะฮะเป็นไม้ยืนต้นใช้รากแก้วนะฮะอันนี้ผมแพนให้ดูนะครับต้นสวยมากนะครับ ไม้ยืนต้นก็เป็นเสมือนต้นมะม่วงเรานะฮะแต่มะม่วงออกปีละครั้งนะฮะโกโก้ จะออกตลอดทั้งปีนะครับหลังจากการติดลูกแล้วนะฮะติดดอกแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนนะฮะ ผมพาชมในสวนเลยนะครับอันนี้เราจะแพนไปเรื่อยๆนะครับ นะเดิมทีเป็นเป็นมะลินะฮะที่แกปลูกแซมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโละมะลิออกนะครับเพื่อให้โกโก้ได้อยู่เชิงเดี่ยวแล้วนะฮะ สมบูรณ์นะครับ นะฮะเยอะมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ทุกท่านไปคุยกับเกษตรกรแกดูนะฮะตอนนี้เริ่มเริ่มสมบูรณ์แบบแล้วนะครับอ่าแนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับ ผมสันติคอนโสภาครับ อยู่ซอยป่าไผ่นี่นะครับ นครชุม ถ้าสนใจโกโก้ก็ แวะถามทางบริษัทได้เลยนะครับ ปลูกง่ายครับ แค่ให้น้ำให้ปุ๋ยแค่นั้นจบเลยครับ <laughs> ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> รอผลผลิตอย่างเดียวครับผม ครับ
กี่ไร่นะ
ของผมสองไร่ทั้งอันนู้นด้วยแต่มันไม่ถึงสองร้อยต้นพี่
สองไร่
ผมปลูกอย่างอื่นไปด้วยไง
โอเคฮะอย่างที่เราได้รับฟังนะเกษตรกรแกคุยกับเราฟังแล้วนะฮะพื้นที่ตรงนี้อ่าคร่าวๆอยู่ประมาณสองไร่นะครับแกก็มีมะลิด้วยนะฮะแล้วก็ต้นโกโก้
อันนี้มันไม่โตไปไหนเลยต้นเล็ก
นะครับ ติดลูกกันเริ่มเริ่มหลายๆต้นแล้วนะฮะเริ่มเยอะแล้วนะครับ นะอยู่ประมาณหนึ่งปีสี่เดือนนะครับในพื้นที่แห่งนี้นะฮะ ครับก็ในช่วงเย็นเราก็พากันมารับชมนะฮะ
ไม้เขามาค้ำใหม่อยู่เดี๋ยวหน้า
ในพื้นที่ของเขานะดูฮะมีการใช้ไม้ค้ำนะครับ เพราะว่าต้นเขาเริ่มเติบโตนะฮะกิ่งก้านสาขานะฮะ
ทิ้งไปเรื่อยนี่พี่
โกโก้นี้ก็จะออกแตกแขนงเป็นเหมือนกิ่งคางคกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูในต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะฮะลูกเริ่มเลยครับ นะที่เราเห็นนะครับ เห็นไหมฮะมีติดดอกติดลูกนะครับเยอะมากนะฮะ นี่คือต้นที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
กิ่งมันไปทางเดียวกันนะ
จะแตกแขนงนะฮะโกโก้ก็จะติดแบบนี้เลยนะครับ เวลาเก็บก็ให้สุกเหลืองนะฮะสุกเหลืองก็เราชั่งเป็นกิโลขายนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันนะฮะแล้วก็แชร์กันนะครับเพราะว่าการปลูกโกโก้นี้เป็นอาชีพที่ยั่งยืนจริงนะฮะปลายทางเขาไปทำเป็นช็อกโกแลตโอวัลตินไมโลนะครับ นะเราก็รับซื้อเป็นกิโลกิโลนะครับในเรื่องของโกโก้นะฮะ สุดยอดมากเลยครับในแปลงแห่งนี้นะฮะดูลูกเบ้อเริ่มเลยนะครับ
ไปตัดไม้ฟันตะป้อม
อ่าเดี๋ยวสามสี่เดือนข้างหน้าฮะเราได้เก็บกันละ นะได้เก็บลูกแล้วฮะ ก็ สนใจโทรสอบถามเข้ามานะฮะศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะฮะ หรือติดตามเข้าไปดูในเพจบริษัทนะครับ เมธารินพูนทรัพย์เก้าเก้าจำกัดนะฮะอันนี้แกดูแลดีมากนะครับมีการตัดแต่งกิ่งนะฮะแล้วก็ เด็ดใบทิ้งนะเพื่อให้มีการสังเคราะห์แสงนะครับ และนี่คือในการปลูกโกโก้ที่ถูกต้องนะครับเราก็ เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องทั่วๆไปด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะเพราะว่า โกโก้นี่เป็นที่นิยมกันแพร่หลายตอนนี้นะฮะ
เด็ดมันยิ่งแตกตา
อ่าเราก็เอาไปทำเป็น
ดอกมันตาม ตามกิ่งที่เราเด็ดเลยนะเนี่ย
ช็อกโกแลตโอวัลตินไมโลนะฮะ
ถ้าเราลูดไปถึงไหนมันดอกมันออกมาถึงนั่นสิ
อ่าเนี่ยเนี่ยสุดยอดนะฮะการดูแลของแกนะครับ เนื้อที่ประมาณสองไร่นะครับเยอะมากเยอะมาก
ผมไล่
นะครับสนใจก็โทรสอบถามเข้ามานะฮะหรือเข้าไปดูในเพจบริษัทนะครับหรืออยากจะชมสถานที่จริงก็ติดต่อเข้ามานะฮะเราพามาชมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นซอยป่าไผ่นะฮะ ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็จะอยู่ไม่ไกลกับทางออฟฟิศบริษัทของเมธารินพูนทรัพย์นะฮะ ห่างกันไม่กี่กิโลเองนะครับเราพามาชมได้นะฮะ เยอะนะครับเยอะนะฮะหลายหลายหลายต้นแล้วก็เริ่มออกลูกกันเยอะละ นะครับ ครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะผมจะ มาถ่ายทีนึงนะฮะคาดว่าเราจะต้องเก็บลูกละแล้วก็มาถ่ายทำกันอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่า วันนี้ผมเองก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะก็ฝากติดตามของในเพจบริษัทนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับผมนะฮะสวัสดีนะครับทุกท่านครับ